แขกรับเชิญของเรานี้กู Amazing สุดๆ
จริงเป็นแบบใหม่เป็นสไตล์ใหม่
เขากำลังดังในโซเชียลนะ
มาก
น่าสนใจนะ
ที่สุด
อยากรู้ว่ามันแบบมันอะไรโทรหาใคร
เขาดังในโซเชียลกูเล่นเน็ตแบบไม่อั้นไง
<laughs> คนอื่นเขาเอาซิมใส่โทรศัพท์แล้วเล่นมึงเล่นผ่านซิมเลยเหรอ
เออ
คนเรามันแบบปังไม่ไหวนึกออกปะ
ไอสัตว์แบบใหม่แบบสับเงี้ยเหรอ
แบบใหม่แบบสับ
เราไปเจอเขาอะในโซเชียลคือมันเน็ตเยอะมาก
ใช่เน็ตมันเยอะมากเราสามารถเปิดดูเรื่องราวของเขาได้เลย
เล่นเหมือน
ได้
ไม่ใช่
18 ชั่วโมงติดกัน
ไม่ใช่กูเปิดทิ้งไว้อย่างนี้เลย
ได้
แล้วเราไปทำอะไร
เฮ้ย
สไลด์อย่างเงี้ย
เฮ้ยโคตรเท่เลยอะ
เหมือนแบบอยากใช้เน็ตอะ
ใครที่เปิดเน็ตแบบค้างไว้คือกูแบบ
เน็ตมันเยอะ
กูอยากให้เลยนะอันนี้พูดเลย
เดี๋ยวกูปิดเก็บโทรศัพท์กัน
เราใช้เน็ตของอะไร
อ่ะ FINNMOBILE ไง
ฟินโมบายไง
FINNMOBILE เนี่ยเขาปรับแพ็กเกจมาใหม่หมดเลย
เชี่ยปรับอีกแล้วเห รอ
Make sense ยิ่งกว่าเดิมเพิ่มความเร็วเน็ตไม่อั้นให้
โห
2 เท่ากลายเป็น 20 เมกะบิต per sec
ปกติ10 เมกะบิต per sec เนี่ยก็ดูหนังได้แล้วนะ
ถูกต้อง
นี่เพิ่มมาอีกเท่าตัวหนึ่งเลยนะ
ทุกแพ็กเกจเลยนะพี่โอ๊ต
จะสตรีมมิ่งจะเล่นเกมจะดู Netflix จะฟังพอดแคสต์หรือว่าอยากดูกูเล่นเกมก็เปิด
ได้
stream ดู
ค้างเนี่ยถ้าเกิดสมมติดู Netflix แล้วมันค้างหน้ากงยูเป็นไง
แต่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  มันเสียอรรถรสนะคุณผู้ชม
ถูกต้องแต่
เนี่ย อย่า
มันบ่ได้นะ
FINNMOBILE เนี่ยใช้ได้เร็วลื่นปรูดปลัดปริ๊ดปรูดไม่ว่าจะเป็น 20 เมกะบิต per sec หรือว่า Max Speed ก็สลับไปใช้ได้ไม่ต้องกลัวว่าเน็ตจะหมดจ้ะ
เขาให้สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาอีกคือให้เน็ต Max Speed เยอะ 30 กิกะไบต์ครับ โทรฟรีทุกเครือข่าย 200 นาที เน็ตไม่มีวันหมดเหมือนเดิมก็คือความเร็ว 20 เมกะบิต per sec อ่ะ
ครับ
เขาปรับให้แล้วนะจาก 10 เป็น 20 ก็คือสุดๆ
เป็น 20 และเขาฉลองเดือน Pride Month ด้วยนะแค่ใส่โค้ด Rainbow
Oh my god
RAINBOW นะจ๊ะซื้อแพ็คใหม่แพ็คฟิน
ครับ
Essential
ครับ
ในราคาพิเศษเพียงแค่259 บาทนะจากราคา299 บาทนานไปถึง6รอบบิลเลยจ้า
6 รอบบินก็คือ 6 เดือนนี่เขาให้ใส่โค้ด
ใช่
Rainbow เพราะว่าความหลากหลายทางเพศไง
ถูกต้อง
ใช
โอ้น่ารั่กนะเขาอยู่เกาะทุกเทศกาลเลยนะน่ารัก
น่ารัก ใช่
ใช่
จริงเลย
ใช่
ช่วงนี้มันจะเข้าฤดูฝนแล้ว
อืม
มันเหงา มึงฤดูฝนนะมันเป็นฤดูที่ทำร้ายคนโสดนะเว้ย
หรอ
ไอ้เหี้ยกูอะเวลากูไปเจอฝนตกอะกูเหงายิ่งเวลากูขับรถนะคนเดียวแล้วกูเจอฝนตกนะมึง
อ่ะแล้วถ้าผู้หญิงขึ้นรถไปด้วยอ่ะ
ถ้าสมมติผู้หญิงขึ้นรถไปด้วยอะ
จะเหงาอ่ะ
มันแฉะ
อ๋อเขาเหยียบน้ำขึ้นบนรถ
กูเนี่ยเหยียบน้ำน้องเขาเหี้ยอะไรเนี่ย เร็วๆเลยนะครับผมใครที่อยากได้นะครับอย่าลืมนะครับ finmobile.io นะครับเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวเขาจะส่งซิมให้ถึงบ้าน
ครับ
ฟรีนะครับผมและอย่าลืมนะครับใส่โค้ด Rainbow ใช้ได้ตั้งแต่วันที่ 23-30 มิถุนายน 8 วันเท่านั้น
อืม
เอาล่ะวันนี้เราได้คุยกับแขกรับเชิญแบบยาวๆซึ่งกำลังงงอยู่ว่าตกลงแล้วเขาเป็นเพศไหนกันแน่
อันนี้คนที่ใช้เน็ต Finn Mobile นี่จะ work เลยเพราะว่าอันนี้ต้องค่อยๆดู
สืบ
อาจ
ค่อยๆ
ข้อมูล
จะต้องมีดูแล้วก็ต้องย้อนดูว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงคิดแบบนี้ทำไมเขาถึงทำแบบนี้
ค่อยๆใช่
ใช่
อันนี้ต้องไปศึกษานะ
มีทั้งมุมมองทั้งแบบเรื่องแฟชั่นหรือเรื่องอะไรวันนี้ได้คุยกันแบบเต็มที่แน่นอนอ่ะเจอเขาเลย
ฉันเออ เออ ใครใส่แฟร์มาเลย
มาเลย
มา
ไอ้เหี้ยแต่งตัว
สวัสดีครับ
แซ่บสุดๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวก่อนเลยชื่ออะไรครับ
ผมชื่อไดม่อนครับครับ
อายุเท่าไหร่ครับไดม่อน
อายุ 24 ปีครับ
24ตอนนี้ก็เพิ่งจบมหาลัยถูกไหม
ใช่จบมาประมาณปีหนึ่ง
จบอะไรมาครับ
ผมจบเชฟฮะวิทยาลัยดุสิตธานีจบการทำอาหารโดยตรงเลย
ชี้ตอนแรกนึกว่าจบแฟชั่นจบอะไรอย่างงี้อ๋อก่อนที่เราจะเปลี่ยนการแต่งตัวเป็นแบบเนี้ยเมื่อก่อนเราแต่งตัวประมาณไหนสไตล์ของเรา
ใช่ คือเราเป็นวินเทจครับผมอยู่วินเทจมาประมาณ 5-6 ปีได้
วินเทจนี่ประมาณกางเกงยีน
ใช่ใส่แบบ Converse US ใส่เสื้อบางเสื้อวงอะไรอย่าง
อ่า อ่า เสื้อ
ผู้ชาย
เงี้ย
วง
เลยผู้ชายแบบผู้ช
เสื้อวง
อ่าใช่ใส่
าย
อ่า
เกงแบบ patchwork อะไรอย่างเงี้ยครับพวก workwear ของทหารอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แล้วเรามาเปลี่ยนเป็นการแต่งตัวที่แบบเอามาใส่กระโปรงหยิบเสื้อตัวเล็กมาใส่เป็นแบบ mini skirt อะไรเงี้ยเพราะว่า
ตอนที่แบบเราแต่งวินเทจเนี่ยเราเคยมีความคิดครั้งหนึ่งว่าแบบเฮ้ยถ้าเราใส่ของผู้หญิงได้เนี่ยมันน่าจะสนุกดีหรือแบบ
มันน่าจะเจ๋งอันน่าจะเจ๋ง
เราคิดว่าเอ้ยถ้าสักวันแบบกูเกิดเป็นผู้หญิงหรือแบบเอ้ยกูคิดว่ากูน่าจะเป็นผู้หญิงที่เท่มากอะไรเงี้ยเราจะสนุกกับการแต่งตัวมากเพราะเรารู้สึกว่าผู้หญิงใส่อะไรก็ได้
เออ
เออ
เรา
อืม
ใช่
ไม่โดนว่าแต่ทำไมแบบ
ผู้ชายมันใส่ได้อย่างเดียว
ผู้ชายใส่ใส่ได้อย่างเดียวใช่
ไอ้เหี้ยพอมันพูดมุมเนี้ยแม่ง
จริง
เราแม่ง get เลยว่ะเออว่ะผู้หญิงแต่งผู้ชายก็ดูแบบ
เออ
boy ๆได้แ
ใช่
อืม
ต่ผู้ชายแม่งแต่งผู้หญิงไม่ได้ว่ะมัน
ไม่ได้
ใช
จะแปลก่ว่ะ
อืม
จริงๆผมใส่กระโปรงสั้นได้ประมาณกลางปีที่แล้วนี่เอง
สั้นเนี่ยขนาดไหน
อ่ะโชว์ให้ดูวันนี้สั้นที่สุด
13 นิ้วฮะ
วันนี้สั้น
จริงๆอันนี้ยังไม่สั้นที่สุด
อันนี้กี่นิ้ว
อันนี้น่าจะ17 17
13 แค่
13 นิ้วมันก็
17
ไหน
13
ขึ้นนี่แล้วนะลูก
ใช่ใช่ใช่
แล้วมันเคยมีปลายโผล่มาไหมลูก
13
มันมีปลาย
<laughs> น่าจะไม่มีฮะใช่
ใส่บ็อกเซอร์เอาอ๋อเออว่ะเจ๋งว่าเคยมีแบบจังหวะเราเผลอๆไหมเราผู้ชายไงนั่งแดกก๋วยเตี๋ยวแล้วก็แบบ
ใช่ ใช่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  ตอนที่เราใส่กระโปรงเนี่ยแบบบุคลิกเราจะเปลี่ยนไปครับคือปกติเรานั่งได้เลยนี่เราก็จะเปลี่ยนละ
อ๋อ
ไขว่ห้างซะหน่อยวะ
เปลี่ยน ใช่ใช่เรานั่งแล้วเราจะเก็บทรงหน่อย
อ๋อ
เนี่ยอย่ามาว่าผู้หญิงแคมเบี้ยวนะก็คือถ้ากูไม่ไขว่ห้างอ่ะพวกมึงคิดว่าพวกกูร้อนไม่เป็นไรเหี้ยนั่งแดกก๋วยเตี๋ยวกูก็อยากนั่งอย่างนี้เหมือนกัน
เก็บทรงหน่อย
แต่ของมึงโชว์ได้เลย มึง Welcome to Thailand อยู่แล้ว
แหมมึงเห็นกูเป็นสาธารณะงั้น
ใช่
ก็ถูก
<laughs> แล้วทีนี้อ่ะพอเราเปลี่ยนการแต่งตัวแล้วเนี่ยคนที่เขาเข้ามาหาเราล่ะมันเปลี่ยนไปไหม
เปลี่ยนฮะก็แค่จากผู้ชายปกติแต่งวินเทจผู้ชายเอ้ยพี่เท่จังเลย
อ่าอ่า
มันก็จะเปลี่ยนเป็นกลุ่มเป็นผู้หญิงว่าแต่ก็แบบพูดเหมือนกันแหละก็พี่เท่มากอะไรพี่ทำให้หนูแบบมั่นใจในการแต่งตัวเลยไม่ใช่แค่ผู้หญิงอย่างเดียวผู้ชายคนที่แบบอยากใส่กระโปรงมานานแล้วเหมือนแบบเขาไม่ได้มี
อืม อืม
iconic สำหรับเขาอะไรเงี้ยเขามาดูผมแล้วรู้สึกว่าเขาแบบ
อืม
อยากแต่ง
ได้กล้าออกมาแต่งแล้วมีแบบนี้เยอะมากๆเลยอะไรเงี้ยใช่ผมรู้สึกว่าแบบผมได้พลังบวกจากตรงนี้เยอะมากๆเลยใช่
อ่า อ่
อยากเห็น
ครับ
า
โอ๊ตแต่งมั้งเนาะ
กูเคยแต่งในคอนเสิร์ตไงมึงในคอนเสิร์ตกูใส่กระโปรงประจำเวลาใส่กระโปรงอ่ะกูชอบบอก costume พี่ชอบอ่ะแม่งเย็น
<laughs> มันสบาย
จังหวะลมมันพัดอ่ะจังหวะเวลาเราอยู่บนเวทีนะมันมีพัดลมแบบใต้เวที
ใช่
ว้าว เรารู้สึกว่ามันถึงเลย แล้วเรื่องความรักล่ะ
ผมไม่เคยมีแฟนเลยตลอดชีวิตตั้งแต่เกิดเลย
ไม่เคยเลยเหรอไม่เคย
ไม่เคยเลยฮะ
เพศของเขาคืออะไร
เฮ้ยเขาเป็นผู้ชายใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ด้วยวิธีการคุยกูสัมผัสได้
เพราะว่าเหมือนแบบแค่พูดกันแบบแค่ไม่กี่คำเนี่ย
เอ
ผมว่ารู้แน่นอน
อกูรู้สึกได้เขาเป็นผู้ชายตอนที่เราเรียนอยู่แบบไม่ว่าจะเป็นมัธยมหรือมหาลัยอะไรเงี้ยไม่มีคนมาจีบไม่เราไม่ได้ไปจีบใครอะไรเงี้ยบ้างเหรอ
ใช่ใช่ ถามว่ามีคนมาจีบไหมมีฮะช่วงมัธยมคือมี2คน
อืม
ช่วงม.5 กับม.6
ผู้หญิง
ผู้หญิงฮะ
มาจีบ
ใช่มาจีบมันจะเกือบทุกคนเลยแบบเหมือนคุยกับรุ่นพี่คนหนึ่งแบบรุ่นพี่ก็เข้ามาจีบอะไรเงี้ยแบบวันนั้นอ่ะผมจะขอเขาเป็นแฟนละแต่วันนั้นแหละเลิกคุยกันเลย
อืม อืม
เพราะว่า
ไม่มีเหตุผลฮะอยู่ดีเขาก็ทักมาว่าแบบเอ้ยพอแค่นี้แหละอะไรเงี้ยผมก็แบบอ้าวชิบหายละ
ซึ่งคุยกันมาตั้งนาน
คุยไม่ได้นานฮะคุยแบบแป๊บเดียวเองประมาณเดือนเองมั้งเพราะตอนนั้นมัน puppy love ค่ะ
เออ
อืม
ใช่ช่วงม.ปลาย
อ่า แล้วเขาก็ไปเลย
อืม
เขาก็ไปเลย <laughs> ก็มาถึงช่วงขึ้นมหาลัยตอนนั้นก็เป็นหนุ่มวินเทจอยู่เราก็ขายของเราแบบเราไม่ได้ค่อยโฟกัสเรื่องนี้เท่าไหร่คือเรา
อ่า เอาจริงมันหนุ่มวินเทจอะผู้หญิงชอบนะ
ผู้หญิงชอบใช่
ไม่นางบอกว่าผู้หญิงอะอาจจะคิดว่านางแต่งตัวเยอะ
เว้ย
ใช่คือผมไม่ได้แบบแต่งตัววินเทจแค่วินเทจธรรมดานะผมแบบแต่งชุดลูกเสือแบบเต็มยศเลยอะไรเงี้ย
อืม
มีไม้พอง
ชุด แบบไม่ถึงขนาดนั้นนะแต่หมายถึงแบบ
คนเหี้ยอะไรถือไม้พองขายของไอ้สัตว์
คือผมอ่ะคือขาดแค่ไม้พองฮะนอกนั้นมีครบเลย
เต็มวอกเกิล
ไอสัตว์แล้ว
ถูกต้องถูกต้อง
เต็ม คู่
คนถามนี่เราอยู่หมู่อะไร อ๋อผมอยู่ หมู่นี้เธอเปลี่ยนไปนะเอ้ย
เอ้ยแล้วเราเจอคนที่ชอบบ้างไหม
คือเราก็จีบผู้หญิงไม่เป็นด้วยครับคือตอนนั้นคือไม่มี
อ่า
skill เกี่ยวกับการเข้าหาผู้หญิงหรือเราก็เลยเป็นอย่างนี้อีกมันก็รู้สึกแบบเป็นการเข้าถึงยากกว่าเดิมอีก
เขาบอกว่าเขามีคนคุยล่าสุดตรงสเปคมากแต่ว่ามันทำไม
อืม
คือคนล่าสุดเนี่ยคือแบบเขาตรงสเปคเราฮะคือตอนนั้นเราก็แต่งผู้หญิงแล้วแหละ
อืม
แล้วรู้สึกว่าเขาก็รับตัวตนเราได้เนี่ยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราอยากได้คนนี้เป็นแฟนจังเลยเราคุยไปนู่นนี่นั่นทำทุกอย่างแบบคือวันนั้นก็คอกันหลุดจากคอนั้นอ่ะเขาก็
อืม อืม อ่า
ไปเลยเขาก็ไม่ตอบผมอีกเลยเขาทำอะไรแบบทุกอย่างนะกดไลค์ดู story ทำทุกอย่างแต่ไม่ตอบผม
เน็ตเขาหมดหรือเปล่า
หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
หรือเขาไม่ได้ใช้FINNMOBILETHไว้เฮีย
ใช่ความว่าจริง
เราต้องแนะนำให้เขาหรือเปล่าเนี่ยเน็ตเขาหมด
หรือมันอาจจะแบบเน็ตหมดไงไม่ได้จ่ายเงินไม่จ่ายอะไรก็แบบแม่งห่างเหิน
อืม
พอห่างเหินปุ๊บแม่งเลยห่างไกลห่างไกลปุ๊บแม่งไปเลย
อืม
เออ
อืม
แต่ถ้ามันมีเน็ตที่มันใช้แบบ unlimited แบบตลอดเวลาอย่างเงี้ย20 เมกะบิต per sec ใช้ไปเรื่อยๆแชทได้ตลอดเงี้ย
โอ้โห เออ
อืม
มันก็ไม่ต้องมานั่งแบบ
คือจริงๆต้องบอกว่า FINNMOBILE เนี่ยเขาทำแคมเปญ Support Diversity ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นความคิดเห็นเรื่องเพศเรื่องอะไรการใช้ชีวิตของเราอ่ะมัน make sense ทุกอย่าง
อืม
เพราะฉะนั้นลองเข้าไปดูวิดีโอแคมเปญเขามีวิดีโอแคมเปญทำออกมานะได้ข่าวว่าเป็น TJ ใช่ไหม
ทีเจลูกชายผม
กับหมวยเขื่อนนะคะมาร่วมกันถ่ายทอดแคมเปญนี้ด้วย
อ่า อ่า
ซึ่งอันนี้เป็นเดือนของ Pride Month
ถูกต้องเขาจะเพราะเขาจะมีแพ็กเกจใหม่เป็น Fin Essential ครับผม ให้เน็ต Max Speed เยอะ 30 กิกะไบต์โทรฟรีทุกเครือข่าย 200 นาที เน็ตใช้ได้แบบไม่มีวันหมดเหมือนเดิม สามารถสลับความเร็วใช้ได้ด้วย แต่ว่าไอ้ที่บอกว่าใช้แบบไม่มีวันหมดเนี่ยนะ เติมความเร็วให้อีกหนึ่งเท่าตัวด้วย
อืม
ปกติได้แค่ 10 เมกะบิต per sec แต่ตอนนี้ได้ 20 เมกะบิต per sec
ถูกต้อง
ปรับความเร็วไปแบบไม่ต้องกลัวใช้กันแบบยาวๆ ไม่ต้องกังวลเรื่องเน็ตเรื่องโทรใส่โค้ด Rainbow ในราคาพิเศษเพียงแค่ 259 บาท นาน 6 รอบบิลนะ 6 รอบบินคือ 6 เดือน
ครับผม
รีบเลยเพราะเขาจะขายแค่วันที่ 23 ถึง 30 มิถุนายนนี้เท่านั้น
อืม
8 วันนะ
อืม
ใส่โค้ด Rainbow แล้วรีบไปซื้อกันเลยครับผม อย่าลืมไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ติดสัญญา ไม่ผูกมัดคือใช้แล้ว สมมติไม่ถูกใจไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
ใช่ เพราะฉะนั้นเข้าไปซื้อได้นะคะที่ finmobile.io นะซิมส่งให้ถึงหน้าบ้านแบบฟรีๆไปเลยจ้า
จดยา แล้วคนที่แบบเราไปมีอะไรด้วยล่ะ มันเกิดขึ้นยังไงวะ
แอป
เหรอ
ใช่คือต้องพูดอย่างนี้ก่อนแบบผม
ปัดไปเรื่อยปัดไปเรื่อย
กันก่อน แล้วหมายถึงว่าแบบ <laughs> หมายถึงว่า
โอ้พูดสุภาพมาตั้งนาน
เย็ดแบบแล้ว
จริงผมไม่เคยช่วยตัวเองเลยคือผมก่อนแล้วค่อยเคยช่วยตัวเองแต่ใช่
ฮะ
อ๋อไม่เคยชอเลย
ตั้งแต่เด็กเหรอ
ใช่ใช่ผมไม่รู้เลยว่าการเสร็จของผู้ชายมันเป็นยังไงเว้ยพี่ผมใช้ความฝันไว้พี่ คือแรกๆอ่ะตอนเด็กๆอ่ะความฝันแบบมันก็จะเป็นตัวการ์ตูนนี่แหละแบบต่อสู้อะไรกันแต่เมื่อเราโตขึ้นเนี่ย มันเริ่มกลายเป็นเรื่อง18บวกไปละเราจะเห็นภาพอยู่ในหมู่บ้านไหนที่เราเคยอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เป็น VR เป็นเหมือน
เป็น VR ใช่เป็นเหมือน
VR เป็นเหมือน VR
VR เลยเราก็ยืนอยู่แต่บางครั้งเราก็ยังพูดว่าเฮ้ยนี่มันในฝันด้วยอะไรอย่างเงี้ยอีกอย่างหนึ่งนะที่พีคนะในฝันมีอันเซนเซอร์ด้วย ผมอาจจะเห็นแค่หน้านมไม่เห็นก็ไม่เห็นจะเห็นแค่ตรงนี้
เป็นโมเสกเป็นโมเสกเอาจริงนะ
มันดำ
เรื่องนี้แปลกกว่าเรื่องที่มึงแต่งตัวอีกมึงเชื่อกูเหอะ ตอนนี้กูสนใจเรื่องนี้มากกว่าตอนนี้กูสนใจเรื่องนี้มากกว่า
คือแบบผมไม่เห็นอะผมเห็นแค่แบบตรงนี้เขาแต่สามารถสัมผัสได้แต่สัมผัสได้แค่เสี้ยววิถ้าเราถูกปุ๊บอย่างเงี้ยเราเสร็จเลยถูกนิดเดียวแบบมันจะได้มีความรู้สึกที่แบบ
เลย
นิดเดียวแล้วก็แบบ
เห็นป่ะ
ไหลล
จินตนาการสำคัญกว่าความรู้เสมอ เอาง่ายๆคือฝันเปียกแหละ
ฝันเปียก
ใช่ใช่มันก็จะกลายเป็นฝันเปียกผมจะเป็นแบบนั้นแทน
ฝันเปียก
ง่าย
ร่างกายมันขับให้ออกโดยอัตโนมัติ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ใช่
อืม
มันเป็นอันนี้มันเป็นธรรมชาติของ
ถูกต้อง
ธรรมชาติ
มนุษย์นะแล้วเรายังไงเราไปจับพลัดจับผลูแบบเล่นแอปแล้วไป
ก็เหมือนแบบตอนนั้นอะอยู่ประมาณสักปี3ปี4อยู่ประมาณปี4นี่แหละคือผมก็เลยอ่ะเอาวะอ่ะเล่นปุ๊บแล้วก็เลยเกิดการแบบนัดกันอะไรเงี้ย
ตอนนั้นแต่งเป็นแบบใส่สเกิร์ตเป็นยังเป็นวินเทจอยู่
ตอนนั้นผู้ชายฮะ เป็นวินเทจอยู่แล้วสุดท้ายก็เหมือนแบบ
ไปจบที่ห้องแหละ
จบที่ห้องจบที่ห้อง
ไม่เราทำเป็นเหรอ
ตื่นเต้นไหม
ตอนนั้นเราก็ไปนอนนะนอนข้างกันละแบบตอนนั้นใจเย็นเจี๊ยบเลยแบบสุดสั่นเฮียทำไงวะ
เออเออ
เฮียทำไงวะอะไรเงี้ยคนไม่เคยอะไรเงี้ยอ่ะกอไปตอนใส่เลยแล้วกันกอไปตอน
เฮ้ยคนไม่เคยเนาะ อ่า
ก่อไปตอน
ใส่ <laughs> มันเกิดเหตุการณ์ไททานิกไว้พี่
อ่าอ่าอ่า เออ
เรือล่มไว้พี่ตอนนั้นเรายังไม่รู้เลยว่าการเสกของผู้ชายเป็นยังไง
ของมึงอะเหรอ
แบบผมใส่แบบจึ๊บปั้งแบบไหลเลยเรารู้สึกตอนนั้นเรารู้สึกดีแล้วคือ
มันล่มปากอ่าวเหรอ
เออ
เราไม่รู้ว่ามันเสร็จ
แล้วมันรู้สึกสบาย
รู้สึกสบายตอนนั้นเราไม่รู้ว่ามันคือเสร็จเราก็จะใส่ต่อแล้วก็ไปเปลี่ยนถุงแล้วก็มาใส่ต่อกลายเป็นแบบเด็กน้อยมากเลยแบบอ้วนปวกเปียกเลยแบบเขาก็เลยบอกว่าคุณเสร็จแล้วคุณต้องรอประมาณสัก30นาที
เออ เออ อ่า เออแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่า
เอาเหรออะไรเงี้ยแบบ
แล้วได้บอกเขาไหมว่านี่คือครั้งแรกของเรา
ไม่ได้บอก
อ๋อเราก็เล่นเก๋าไปเล่นเก๋าไปเล่นเก๋าไป
แล้วก็บอกว่าแบบไม่ได้มีเซ็กมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหลังจากนั้นอีกครึ่งชั่วโมงลุยต่อไหม
ไม่ได้ลุยฮะมาลุยตอนเช้า
เห็นตอนเช้าดีขึ้นไหม
ฮะ สองจึ้งฮะสองจึ้งฮะ
ไอ้ครั้งแรกหนึ่งจึ้งปรุงแล้วแบบอ๋อโอเคแล้วครั้งที่สอง
ใช่ จึง
ใช่แบบเครื่องกำลังติดตับตับปึ๊บปึ๊บ
อันไม่เป็น
ใช่ใช่
ใช่ป่ะเพราะมันครั้งแรกเราก็ไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงวะ
ใช่ ดีไม่กล้าแชร์เทปนี้เอาไว้แล้ว
เฮ้ยมันเป็นเรื่องปกติ
เออ
ผู้ชายทุกคนอย่าไปอายไอ้น้องๆหนูๆอย่าไปอายอันนี้มันเป็นเรื่องของปกติของมนุษย์
ครั้งแรกมันเป็นครั้งแรก คนแต่คนนี้แหละทำให้เรารู้ว่าอ๋อนี่มันคือการเสร็จนะการอะไรอย่างนี้
มีเซ็กส์ แม้ว่าไม่เคยมีแฟนแต่เขาก็ยังมีความรู้สึกมีความรักอยู่
ถูก
ฉะนั้นเนี่ยจะหาแฟนให้เขาละหนึ่งคนสเปคในใจที่เราชอบที่คนที่จะแบบเฮ้ยคนนี้ถูกใจผมพี่ประมาณนี้
สเปคในใจอ่ะ
เกตบุชิตา
แต่งตัวจัดจัด
ใช่ผมเป็นคนแบบชอบผู้หญิงแต่งตัวจัดไม่ต้องจัดมากก็ได้ฮะแต่แบบชอบผู้หญิงแต่งตัวเก่ง
มีสไตล์
มีสไตล์ใช่มีสไตล์เหมือนแบบ
ไม่ต้องเนี้ยบ
ไม่ต้องเนียบฮะก็คือเหมือนแบบถ้าเป็นอาชีพแล้วอ่ะคือเกี่ยวกับศิลปะอะไรเงี้ยผมเป็นคนชอบที่แบบทำสีผมสีอะไรก็ได้แต่แบบผมดำให้น้อยๆอะไรเงี้ยอย่างน้อยถ้าดำก็ต้องไฮไลท์อย่างเงี้ย
อ่าฮะ จะติดเปรี้ยวๆเพราะว่าจะได้ไปกับเราได้แต่งตัว
ถูกต้องถูกต้อง
อายุครับอายุ
อายุไม่ติดครับ
แล้วสเปคเขาควรจะเข้าใจในการแต่งตัวของเราไหม
อย่างนั้นได้ก็ดีเหมือนกันครับ
เราใส่กระโปรงทุกวันไหม
ไม่ฮะแต่แค่ตอนถ่ายทอดออกมาส่วนมากมันจะเป็นผู้หญิงเหมือนทุกคนเราจดจำเหมือนเราเป็นใส่ชุดแบบนี้แล้วอะไรเงี้ยคือผู้ชายก็แต่งครับแต่บางครั้งก็ไม่ค่อยได้ถ่ายลงเท่าไหร่แต่ก็มีบ้างฮะมีบ้างอยู่ใน IG นั่นแหละนอกจากเขาจะ request มาให้คุณแต่งไปเดินกับเราหน่อยเราถึงจะแต่งไปแต่ถ้ามีแฟนจริงแบบอยากให้เป็นผู้ชายแนวไหนคือผมมีค่อนข้างที่จะมีทุก
แต่งได้หมด
แต่งได้หมดแล้วก็มีเสื้อผ้าทุกแบบ
ไม่สมมติเขาบอกว่า
ไม่ให้
พี่หนูไม่อยากให้หนูอยากให้พี่ดูเป็นแบบผู้ชายหนูไม่อยากให้พี่ใส่กระโปรงเงี้
ไม่ได้ กลับพี่กลับไป
อ๋อ
ย
วินเทจเหมือนเดิมได้ไหม
ผมว่าไม่ได้อันนี้มันคือตัวตนจริงๆของผมแล้วอะไรเงี้ยใช่เหมือนแบบเป็นชีวิตผมไปแล้วอะไรเงี้ย
นิสัยควรจะเป็นยังไงงุ้งงิ้งไหม
เออ
สำหรับผมแบบไม่ต้องมากครับแบบพอประมาณถ้ามันแบ๊วไปแบบผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อีกอย่างหนึ่งแบบผมชอบผู้หญิงตาเฉียวตาแหลมๆ
อ่าฮะ
ผมรู้สึกว่ามันแบบดูเซ็กซี่มากเลยอะไรเงี้ยตา
หมวยอินเตอร์
ประมาณนั้นฮะใช่คืออันนี้
ประมาณนั้นไหม พลอยหอวังตาเหนิงเงี้ยโอ้โห
เดี๋ยว ใช่เฉียวเฉียวเฉียว
เออ
เมื่อกี้แม่งแบบเห็นด้วยมากๆอ่ะ ไม่ใช่หยาพี่ป่าหยา มาข้อดีข้อเสียหน่อยอยากรู้จัง
คือถ้าเป็นข้อดีเนี่ยผมเป็นคนแบบมีพลังบวกเยอะครับมี passion ตลอดเป็นคนใจเย็นผมเนี่ยสามารถแบบสไตลิสต์ให้กับเขาได้แล้ว
อ่าฮะ
เป็นเพื่อนไปเลือกเสื้อผ้าได้
แบบ ใช่
คือถ้าเขาเป็นคน enjoy กับแฟชั่นอ่ะจะเหมาะกับเขา
ใช่
ใช่ใช่
มันเป็นข้อดีที่แบบมันส่งกันอ่ะ
ถ่ายรูป
ใช่ถ่าย
ถ่ายรูปเก
เก่ง
รูปเก่ง่
ง
ข้อดีของเขากูรู้สึกว่าคนที่อยู่ใกล้เขาจะได้รับความมั่นใจมาด้วย คือไม่เห็นต้องกลัวนี่
ไม่ต้องอาย
ไม่ต้องอายนี่เสื้อผ้ามันคือแค่สิ่งปกคลุมร่างกายเท่านั้นนะ
ใช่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 
แต่มันก็คือสไตล์เท่านั้นเอง
ใช่
ข้อเสียหน่อยไหม
ข้อเสียผมเป็น
เราเก็บเงินเก่งไหม
เก่งเงินเก่งอ่ะเก่งค่ะเก่ง
เพราะว่าดูแต่งตัวจัดอะบางทีมันหมดไปกับเสื้อผ้าเยอะนะ
ใช่ใช่เยอะแต่เก็บเก่งเหมือนกันฮะ
เขาซื้อมือสองไง
ใช่มือหนึ่งส่วนมากแบบเขาจะส่งมาให้ถ้าส่วนใหญ่
หรือแรง
ต่ำสุดซื้อเท่าไหร่นะบาทหนึ่งมั้ง
10 บาท10 บาท20 บาทอะไรอย่างเงี้ย
เสื้อ
ใช่ใช่
แล้วก็เอามาทำเองมาเย็บมา patchwork นู่นนี่
ใช่ก็มีบ้างฮะบางครั้งก็แบบเอามาตัดถ่ายทำคอนเทนต์บ้างฮะบางครั้งก็แบบแค่มาซักมันก็แบบสวยใหม่แล้วอะไรเงี้ย
อารมณ์ร้อนไหม
ไม่ร้อนครับ
เขา
เป็นคนใจเย็น
ใช่
เป็นคนขี้ลืมสะเพร่า
เป็นคนสับเพ่าครับ
แล้วก็อ๋ออีกอันนึงประสบการณ์น้อย ในการที่จะจีบคนคุยกับคนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช่ใช่เรื่องนี้เขาอาจ
อันนี้น่าจะเสียที่สุด
แบบผู้หญิงแบบเปิดมาอะไรเงี้ยเหมือนแบบโอ้ไม่มีประสบการณ์เลยเขาอาจจะถอยก็ได้อะไรเงี้ยเหมือนแบบไม่รู้อะไรเลยแบบเล่นเกมไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย แบบไม่รู้จะ
จีบคือจีบตรงๆคือตรงๆไป
อ่าใช่ใช่ผมอาจ
ข้อเสียคือเสร็จเร็วด้วย
ใช
ใช่
ครับผม
อุ้ยตอน
่
แต่ว่าฝึกกันได้
อ่า
กี่ทีแล้วถ้าตอนนี้ถ้านับว่าได้สัก5 จึ้งไหม
โอ้ยตอนนี้ ไม่ตอนนี้นานแล้วฮะ
เป็นร้อยร้อยจึ้ง
นานแล้ว
ผ่านการฝึกฝนมาแล้ว
อ๋อ
อ่าอ่า
ไอ้ศาสตร์เขาไปขึ้นเขาเหลียงซานมาแล้วไอ้เหี้ย
ตอนนี้ชักกระฮู้ได้เป็นเราฮะ
อ่า อ่าอ่า
เออ
อืม
อ๋อข้อเสียอีกอย่างหนึ่งเขาเป็นคนแต่งตัวจัดอันนี้มันเป็นทั้งข้อดีข้อเสีย
ใช่
มันจะมีผู้หญิงหรือว่ามีคนบางประเภทที่แบบเฮ้ยแต่งตัวจัดไปเราไม่กล้าเข้ามา
เออ
ก็ต้องทำความเข้าใจเขาด้วยว่าเขาเป็นคนชอบแล้วก็อินกับแฟชั่น
ครับ
อืม
คืออย่าไปตัดสินเขาที่การแต่งตัว
ใช่
อืม
ครับ
แค่นั้นเอง
ถูก
แล้วถ้าอยากเจอล่ะส่วนใหญ่ไปไหนบ้างวันธรรมดาวันเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์เนี่ยส่วนมากผมเย็นๆนะผมจะอยู่รถไฟศรีนครินทร์ฮะหออยู่ฝั่งตรงข้ามเลยผมไปแบบล่าของไปเดินตลอดแบบ
อ๋อ แล้วเราแต่งตัวยังไงลงไป
แล้วแต่บางวันฮะบางวันก็ใส่ผู้หญิงบ้างใช่สลับกันไปใช่สลับกันไปแต่ส่วนมากก็คนที่เข้ามาขอถ่ายรูปส่วนมากก็จะมาขอในลุคผู้หญิงแหละใช่
บางวันก็บอย แล้วแต่
ก็ไปเจอได้ที่รถไฟศรีนครินทร์
เสาร์อาทิตย์
ใช
แล้ววันธรรมดาทำงานไหมครับ
่ ผมเป็นฟรีแลนซ์ฮะแบบโมเดลฟรีแลนซ์พวกอินฟลูเอนเซอร์อะไรพวก
อ๋อตอนนี้
อ๋อโอเค
เนี้ยใช่แล้วก็แบบเปิดแบรนด์ตัวเองด้วยอะไรเงี้ยฮะมีขายของมือสองแบบปะปาย
แบรนด์ตัวเองชื่อแบรนด์อะไรครับโฆษณาได้เลย
พิษุณีครับพิษุณีครับ
พระที่เป็นผู้หญิงนะ
ถูกต้องฮะคือผมใช่ใช่
ใช่ไหมกูเข้าใจถูกใช่ไหมโอเคโอเค
ถูกต้องถูกต้อง
ภิกษุณีเหรอ
ภิกษุณีไง
มันมีระหว่างกลางระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงพิสุผู้ชายนีผู้หญิงมันรู้สึกว่ามันเข้ากับแบรนด์กับตัวเราแล้วก็แบบแบรนด์เราด้วยมากๆเลยอะไรเงี้ย
เท่ว่ะ
อ๋อ
เราสร้างตัวตนของเราอยู่ในนั้นอะไรใช่
แล้ว IG Direct ไปได้ไหม
ได้ครับผมเป็นคนตอบไวมากถ้ายิ่งเรื่องงานยิ่งตอบไว dicxm_ พิสุนีอันแรกฮะ
เปรี้ยวปะ
มาก
เปรี้ยว
คุณว่าสั้นแล้วเลย คุณว่าสั้นหรือยัง
เย ดา
โอ้โหคิ้วคิ้วกันไปเลย
ใช่
หรือว่าเดนมาถามเรื่องเสื้อผ้าเรื่อง
ได้หมดฮะ
หรือผู้ชายคนไหนอยากจะลองแต่งตัวแบบนี้เฮ้ยเขาให้คำปรึกษาได้นะ
ถูกต้อง
ใช่
จะเริ่มต้นยังไงจะซื้อ
ครับเพราะ ใช่ ถูกต้อง
ไซส์ที่เป็นผู้ชายที่ไหนได้เลย
อ่า ใช่ใช่ได้เลยครับ
ไม่เพราะว่าใน IG เขาแต่งทุกแบบทุกแนวจริงๆอ่ะ
ขอบคุณ FINNMOBILE นะครับใครอยากรู้โปรโมชั่นดีๆนะครับอย่าลืม add ไลน์นะครับผม @finmobileth นะครับจะได้รับรู้โปรโมชั่นดีๆก่อนใครเพื่อน
ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ครับผม
เฮ้ยเท่มากครับเท่มากเท่มาก
ขอบคุณที่มาให้รู้จักน่ารักมาก
ครับผมจีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่เป็น
เท่มาก นี่เอาเรื่องเอาเรื่อง
ครับ
มึงเปรี้ยวเหรอ
โอเค เปรี้ยว
เปรี้ยวนะเปรี้ยวนะเปรี้ยวนะ